คลิปนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับสีมาสอนนะครับต่อไปเอ็นบ่วงแขนเนาะครับเนาะ ต่อไปเอ็นบ่วงแขนนะครับ ต่อไปเอ็นบ่วงแขนนะครับแบบตีเกลียวนะครับเนาะ ว่ามันต่อประมาณใดนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อแล้ว กสิปันนะครับตีเกลียวตีเกลียวแล้วสิประมาณนี้ นะครับเนาะ มาเบิ่งวิธีการต่อนะครับแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่าหวังว่าพี่ๆนานา พี อี นะครับใส่ พี อี สี่สิบเนาะครับเนาะสี่สิบปอนด์นะครับ หรือว่า พี่ๆนานามี พี อี ที่ใหญ่กว่านั้นก็ใส่ได้นะครับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรือว่าเจ็ดสิบก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็ตัดสาย พี อี ครับ ตัดสาย พี อี นะครับเนาะ ตัดสาย พี อี กะกาวครับบ่ต้องยาวแห้งนะครับ ประมาณนี้นะครับกาว นะครับ ปลายเอ็นนะครับฝั่งหนึ่งนะครับล้นหัวนะครับเนาะ ฝั่งหนึ่งล้นหัวนะครับล้นหัว ล้นหัว นะครับเอาไฟล้นหัวนะครับเนาะ ไฟล้นนะครับ นี่เอาไฟล้นหัวนะครับเนาะ นะครับต้นจับนะครับ เส้นหนึ่งนะครับปล่อยยาวออกมาเนาะครับเนาะกาเครื่องเอาครับปล่อยยาวออกมานะครับเนาะ เส้นในนี่ครับเอาเส้นในมาหมุนนะครับ เอาเส้นในมาหมุน หมุนนะครับประมาณจักแปดรอบเก้ารอบก็ได้นะครับเนาะหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุน แปดรอบเก้ารอบก็ได้เอาที่ความงามที่เฮามักเนาะครับเนาะ หรือว่าหาหกรอบก็ได้แล้วแต่มักครับอยู่หมดครับ อ พอดึงมาแล้วนะครับหมุนแบบนี้มาแล้วเราก็ดึงเส้นที่เราปล่อยยาวออกมานะครับดึงไม้มันสุดปุ๊บมันก็สิเข้ากันพอดีนะครับตรงนี้ นะครับเนาะบัดนี้มาล็อกนะครับ เห็นไหมครับเนาะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเงื่อนล็อกครับ เงื่อนล็อกประมาณนี้ ปึ๊บ นะครับ บางหันเขาไปเทิงมันบ่เขาก็ถอยมาลางครับถอยมาลางให้คือเก่าถอยมาลางขึ้นเทิงแล้วก็มาสอดเขาบ่วง นะครับสลับกันครับที่แรกไปเทิงนะครับสอดลาง แล้วก็ พอไปได้แล้วรอบนึงก็สอดลางขึ้นมาเทิงนะครับเนาะสลับกันเมื่อกี้เป็นสองเงื่อนนะครับล็อกไว้ แล้วก็ดึงดึงให้แน่นครับ อ่า <coughs> ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ดึงให้แน่นนะครับ นกกวักมันบ่ได้แห้งปานนั้นเนาะครับเนาะ แล้วก็ มาขอดล็อกอีกเทื่อนึงครับขอดไขว้สองสายนี่ครับ ขอดล็อกนะครับ ขอดล็อกดึงให้แน่นเลยครับ นะครับแล้วแล้วครับแบบนี้ครับ บ่มีหลุดครับ นะครับก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ รับประกันครับบ่มีหลุดนะครับ การตีเกลียวนะครับพี่ๆน้าๆก็อาจสิตีเป็นอยู่เนาะครับเนาะตีเกลียวอาจจะตีเป็นหลายคนอยู่ครับตีใส่ขาแน่หรือว่าจับสองฝั่งแล้วหมุนนะครับ ก็ใส่ได้นะครับเนาะแล้วแต่คนมักนะครับ สิจับสองฝั่งหมุนก็ได้ นะครับ แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะตีเกลียวแล้วก็สิออกมาแบบนี้แหละครับ นี่ตีเกลียวแล้วสิมาได้ประมาณนี้ นะครับ ตีเกลียวแล้วก็สิมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิต่อให้อีกเบิ่งเส้นหนึ่งเนาะครับ หวังว่าคงเข้าใจเนาะครับเนาะ บ่ยากครับ ต่อไปเอ็นบ่วงแขนนะครับ อ่าแนะนำก่อนเนาะครับเนาะพี่ๆน้าๆนะครับคนที่หัดเฮ็ดนะครับ เอ็นนะครับ สิให้ดีนะครับ ผมบ่มักแบบแข็งนะครับบ่มักแข็งแรงนะครับผมสิใส่เบอร์ ใส่อยู่สองเบอร์เบอร์ร้อยกับร้อยสิบเนาะครับเนาะ ถามว่าร้อยยี่ใส่ได้บ่ใส่ได้คือกันครับก็ติดดีคือกันครับบ่ต่างแต่ส่วนโต ทางผมเฮ็ดนะครับผมสิมักเอ็นแบบ บ่แข็งแรงเนาะครับเนาะพอนกเข้าแล้ว มันสิเฮ็ดให้ให้เอ็นแบบ บ่ค่อยกระด้างนะครับเข้าแล้วอาจสิติดเร็วครับ มีหลายคนนะครับที่หาติดเองแล้วบอกว่าบ่วงมันตกนะครับ อ่าต้องถามว่าเอ็นที่เจ้าสั่งมาน่ะเจ้าสั่งเอ็นอิหยังมาเนาะครับเนาะเอ็นมาเลบ่หรือว่าเอ็นตามท้องตลาดเอามาต้มเองนะครับเบอร์ร้อยสิบร้อยยี่ เอามาต้มเองนะครับ เอ็นพวกนั้น หนึ่งต้มด้นไป มันก็เฮ็ดให้เอ็นเสียทรงเร็วได้คือกันครับตอนติดนะครับเนาะ แต่ว่า กะลองๆแต่แม่นหัดเฮ็ดกะบ่บ่บ่ต้องหาเอ็นดีก็ได้ครับหาเอ็นร้อยยี่พวกเอ็นก่อสร้างก็ได้เอาง่ายๆเอ็นก่อสร้างเอามาต้มนะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับเนาะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ นับไปก็ได้ครับแปดรอบเก้ารอบก็ได้ ยาวๆบางเทื่อยาวมากมันอาจสิงามครับ อืมพอครบแล้วเอามือจับไว้แล้วก็ดึงปึ๊บนะครับ สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะแล้วก็มา เทิงลงรางเนาะครับเนาะ มาล็อกนะครับ เทิงลงราง หนึ่งรอบแล้วก็ล่างขึ้นเทิงนะครับ หนึ่งรอบ อ่าแล้วก็ล่างขึ้นเทิงอีกหนึ่งรอบนะครับ สิประมาณนี้แล้วก็ดึงให้แน่นครับ แล้วแล้วครับ แล้วก็คอดล็อกอีกเทื่อนึงปึ๊บสองสาย นะครับขอดล็อกสองสายประมาณนี้ครับ แล้วละครับพี่น้องนะครับ ต่อง่ายครับต่อเอ็นบ่วงแขนนะครับ ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าต่อให้เบิ่งแหน่ว่ามันต่อแบบใดเนาะครับเนาะ คร่าวๆก็ต่อประมาณนี้แหละครับ มีบ่จักเงื่อนเนาะครับ นะครับเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็มาสอนต่อบ่วงแขนไว้คร่าวๆเนาะครับเนาะ ต่อบ่วงแขนไว้คร่าวๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตีเกลียวจบนะครับ ระยะความยาวนะครับอ่าบอกก่อนนะครับเนาะ เราตีเกลียวแล้วนะครับระยะความยาวนะครับเราตีเกลียวเรียบร้อยแล้วเนาะระยะความยาวที่เราสิมาขอดหัวนะครับยาวเท่าใดนะครับ สำหรับนกกวักเนาะครับเนาะใส่สามนิ้วพอครับ วัดมาสามนิ้ว มันก็สิลงโตกับบ่วงที่กลมพอดีเนาะครับ ก็สิได้บ่วงกลมกลมพอดีนี่ประมาณนี้ นะครับก็สิได้บ่วงกลมประมาณนี้พอดีเลยนะครับเนาะ กาวครับสามนิ้วครับ แล้วก็ใส่ห่วงนะครับห่วงนะครับถ้าหาบ่ได้ก็ห่วงสปีริงตกปลาเฮาก็ได้ นะครับ หรือถ้าบ่มีห่วงทองเหลืองนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับก็มาสอนวิธีการต่อป้ายบ่วงแขนให้นะครับ ส่วนเอ็นที่ผมใส่ตัวนี้เป็นร้อยสิบเนาะครับเนาะ นะครับร้อยสิบนะครับ กะคลิปหน้ามีหยังดีๆเดี๋ยวผมสิมาลงสอนให้อีกเทื่อนึงนะครับคลิปนี้มาสอนวิธีการต่อป้ายเอ็นบ่วงแขน แบบคร่าวๆให้พี่ๆนาๆนะครับ อ่าคลิปนี้คลื่นศรีสะเกษนะครับ กะลาไปส่ำนี้ละครับสวัสดีครับ